สวัสดีครับทุกท่านวันนี้วันอังคารนะครับ ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขกับการทำงาน ส่วนท่านใดนะครับกำลังเดินทางออกต่างจังหวัด หรือกำลังเดินทางกลับจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมสุดยอดขุนพลลุ่มน้ำแม่กลองนะครับ องค์นี้จะเป็นพระท่ากระดานพิมพ์ใหญ่กรุเก่าเนื้อชินตะกั่วสนิมไขวัวเหนอะนะครับอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรี เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ พิมพ์ทรงองค์พระนี่คมสันเด่นชัดเจนนะครับ องค์นี้เป็นพระกุเก่านะครับ เราจะสังเกตเห็นสภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะย่นนะครับ เนื้อหานี่ก็จะระเบิดออกมาจากด้านในขององค์พระเลยนะครับ ส่วนสภาพสนิมไขวัวนี่จะขึ้นแบบเหนอะเหนอะหนาหนาปกคลุมทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับ ด้านข้างนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวนี่ก็จะยู่จะย่นนะครับ ส่วนด้านหลังเราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพคราบสนิมไขนี่จะระเบิดออกมาจากด้านในขององค์พระเลยนะครับ เห็นนะครับ ด้านข้างนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ด้านหน้า เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะย่นนะครับ องค์นี้เป็นพระกุเก่านะครับ จะลงทองไว้นะครับ พิมพ์ทรงองค์พระนี่คมสันเด่นชัดเจนนะครับ ผมไล่เก็บรายละเอียดแบบช้าๆนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพคราบสนิมไขวัวนะครับ จะเหนอะจะระเบิดออกมาจากด้านในขององค์พระนะครับ เนื้อหานี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมไล่เก็บรายละเอียดเพื่อเป็นแนวทางนะครับ จะไม่อธิบายอะไรมากให้องค์พระเป็นองค์ตัดสินนะครับ สังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวจากหลักความเป็นจริงจากองค์พระนะครับ วันนี้เรามาศึกษาสภาพสนิมไขวัวนะครับ หนาๆเนินๆกุเก่ากุศรีสวัสดิ์นะครับ กาญจนบุรีนะครับเกตเห็นนะครับ ส่วนมากถ้าเป็นของเก๊นะครับ จะเอายาโป๊สีรถยนต์นะครับ ซึ่งพื้นผิวนี้จะต่างกันนะครับ สังเกตเห็นนะครับ สภาพสนิมไขวัวนี่จะยู่จะย่นนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube หรือผู้เยี่ยมชมก็ดีนะครับ สิ่งไหนส่วนไหนนะครับ ผมอธิบายถูกบ้างผิดบ้างนะครับ หรือจะเป็นการลงกล้องชัดบ้างเบลอบ้างนะครับ ผมต้องกราบขออภัยนะครับ ผมพยายามเรียนรู้และพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับ สังเกตเห็นสภาพพื้นผิวพระนะครับ สนิมไขวัวนี่จะขึ้น เหนอะเหนอะหนาหนาระเบิดออกมาจากด้านในขององค์พระนะครับ เพจเบญจวรรณเราเป็นเพจเล็กๆนะครับ ซึ่งออกมาให้แนวทางความรู้ แล้วก็ทำ ช่องทาง YouTube ได้ประมาณ 3 เดือนจะ 4 เดือนได้แล้วนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมนะครับ เพจเบญจวรรณเราอยากให้ทุกท่านได้ไปศึกษาก่อนนะครับ จากหลายๆเพจหลายๆกลุ่มนะครับ ใน Facebook นะครับ มีครูบาอาจารย์เก่งๆ หลายๆท่านแฝงตัวอยู่ในกลุ่มอยู่ในเพจใน Facebook นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ช่วงนี้ระบาดมากนะครับ อย่างพระท่ากระดานกุศรีสวัสดิ์นี่กุเก่านะครับ ออกมาเปิดราคาแบ่งปันจับต้องได้นะครับ พระท่ากระดานนี่เป็นพระประจำเมืองกาญจนบุรีนะครับ ไม่มีหรอกนะครับ มาทีนี้5องค์10องค์บางครั้งมาเป็นถาดเลยนะครับ มาเปิดองค์ละ 5,000 ถึงหมื่นนะครับ ท่านต้องวิเคราะห์และแยกแยะนะครับ คิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับ จะมีความเป็นไปได้นะครับ ผมไม่ได้ว่าพระผมแท้นะครับ เพียงแต่ผมออกมาให้แนวทางความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับ กลุ่มและบุคคลพวกนี้นะครับ เขาไม่ได้มองพวกท่านเป็นเพื่อนหรือเป็น FC นะครับ เขามองพวกท่านเป็นแค่เหยื่อนะครับ ฝากไว้ให้คิดนะครับสำหรับ มือใหม่ กำลังเรียนรู้พระเครื่องนะครับ ผมอยากให้ทุกท่านนะครับ มาศึกษาสภาพพื้นผิวตามหลักความเป็นจริงจากองค์พระนะครับ 80% นะครับ ท่านจะไม่โดนของเก๊หรือของเลียนแบบนะครับ ผมออกมาให้แนวทางนะครับ หวังว่าผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมนะครับ จะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ ผมต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ เกตเห็นนะครับ สภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับ ผมจะไม่อธิบายอะไรมากนะครับ เพราะสนิมไขวัวนี่ขึ้นหนาเหนอะ การระเบิดตัวออกมาจากด้านในนี่จะเป็นชั้นเลยนะครับ เกตเห็นนะครับ ไล่เก็บรายละเอียดแบบช้าๆเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ผมไม่ได้ว่าพระผมแท้นะครับ ผมเคารพในการตัดสินใจนะครับ ต่างคนต่างมุมมองนะครับ เรามา เรียนรู้สภาพความเป็นจริงจากองค์พระนะครับ เกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวนี่ก็จะเป็นชั้นเป็นชั้นเลยนะครับ โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆนะครับ ขอให้ทุกๆท่านมีความสุขกับการทำงานนะครับ วันนี้วันอังคารนะครับ ส่วนท่านใดเดินทางออกต่างจังหวัดก็ขอให้เดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ สวัสดีมีความสุขทุกๆท่านครับ